สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับดีแล้วก็สู่ช่อง IMC Channel แล้วก็อยู่กับผม imochy นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดกลุ่มนะครับ มีหลายคนถามมาในหลาย ๆ คลิปเลยนะครับ ไม่ได้ทำคลิปสักทีว่าใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ แล้วก็จัดไฟยังไง ใช้ไมค์อะไรในการถ่ายนะครับผมก็มีหลายคนถามมาเนาะ ก็วันนี้ว่างพอดีนะครับ ก็เลยได้มาทำคลิปนะ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเคยบอกไปหลาย ๆ ครั้งนะหลาย ๆ คลิปแหละ แต่ว่าผมก็เข้าใจแหละว่าคนที่เขามาติดตามใหม่ ๆ เขาก็คงไม่ได้เข้าไปดูในคลิปเก่าๆเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับว่าผมใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ ใช้ไมค์อะไรอัดเนาะ ตอนนี้ใช้กล้องของเพื่อนอยู่นะครับ ใช้กล้องของคุณสมปองอยู่นะในการถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปในแต่ละอุปกรณ์ที่ผมใช้นะ ผมจะไม่บอกว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยคือมันดีนะ แต่ว่าคือผมก็ชอบแบบนี้ก็ใช้แบบนี้นะ มันมีตัวที่ดีกว่านี้อยู่แล้วแหละนะ เอาเริ่มจากกล้องก่อนนะครับ พี่ทำไมภาพพี่มันชัดจังเลยทำไมมันคมจังเลย แล้วแบบทำยังไงสีวิดีโอมันถึงสวยจังเลย จริงๆผมไม่ได้ถ่ายแค่แบบถ่ายปุ๊บแล้วก็ลงเลย ผมถ่ายเป็นแบบตัวC-Log นะครับ แล้วก็เอาไป grading นะครับ เกรดสีในโปรแกรม DaVinci ต่อนะครับ ไม่ได้ถ่ายแบบปุ๊บแล้วลงเลย แต่คลิปเนี้ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยจะถ่ายปุ๊บแล้วลงเลย ก็จะได้เห็นเบ้าหน้า <laughs> ของผมนะฮะแบบ real เลยนะ กล้องที่ใช้ถ่ายนะครับ ก็คือเป็นตัว EOS R นะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะแล้วก็เลนส์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น RF 24-70 f 2.8 L นะครับ นี่คือผมเพิ่งถอดออกมาจากขาตั้งกล้องเลยนะ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ถ่ายไปเป็นคลิปหลาย ๆ คลิปแหละ ผมก็จะใช้ประมาณเซตเนี้ยนะครับ แล้วก็ไมค์เป็นไมค์ wireless ของ Saramonic นะ เดี๋ยวเอากล้องกับ body ก่อนนะ ไมค์เอาออกไปปุ๊บ จริง ๆ ผมจะมีเลนส์2ตัวนะครับ อีกตัวหนึงจะเป็น 35เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ เป็น 35 1.8 นะครับ ตัวนั้นก็จะได้ในการละลายหลังมากกว่านะครับ แต่ว่าเซตหลังๆในที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น 24-70 เพราะว่าอยากจะได้มุมวายแล้วก็ผมติดไมค์ shotgun อะไรเงี้ยไม่อยากให้มันห่างมากขึ้นนะครับ ไม่ได้อยากแบบให้กล้องมันอยู่ไกลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเสียงมันจะไม่คมเนาะนะครับผม ก็มันจะได้ความคมมากๆนะในเลนส์ของ 24-70 นะครับ มันจะเป็นเลนส์ L นะครับ จะเป็นขอบแดง แต่ว่านี้ติด hood อยู่อ่ะขอบแดงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างแพงนะ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือมันก็ดีแหละตามราคาของมันนะครับ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ตามผมนะ อันนี้ผมซื้อมาในการถ่ายรูปด้วย body ที่ใช้ก็จะเป็น EOS R นะครับ EOS R ถ่ายเป็น Full HD 60 เฟรมแบบ All I นะครับ มันก็จะได้ในเรื่องของความคมมากๆนะครับ ในส่วนนี้นะ ใครที่อยากได้วิดีโอแบบคมๆนะครับ ก็ลองหากล้องที่มันสามารถถ่ายแบบ All I หรือถ้าเป็นคำใน DSLR มันจะเป็น MOV นะครับ นั่นแหละมันก็จะได้ความคมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่เลนส์ที่เราใช้งานด้วยนะ ว่าเลนส์เรามันขับประสิทธิภาพออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับ อย่างของผมก็ใช้เซตนี้ กล้องตัวนี้เซตนี้ในการถ่ายเนาะในเรื่องของเสียงนะครับก็จะใช้ แบบ 2 ประเภทนะครับอย่างแรกที่ทุกท่านกำลังฟังอยู่เป็นไมค์ shotgun นะครับไมค์ Rode Video Mic Pro Plus นะครับผมก็เป็นตัวที่มีการตัดเสียงรบกวนได้นะครับมี noise cancelling นะมี high pass filter นะครับแล้วก็มีการบวก decibel เสียง boost เสียงอะไรเงี้ยฟังก์ชันครบนะครับซื้อตัวเดียวจบนะครับแล้วก็สามารถชาร์จได้ด้วยพอร์ต micro USB ด้วยนะครับคือมันจะดีมากถ้าเกิดมันเป็นพอร์ต Type C นะแต่ว่าก็ยังดีกว่าต้องมาแบบเปลี่ยนถ่านทุกเดือนอะไรเงี้ยนะครับก็ซื้อเป็นตัว Pro Plus ถ้าเป็นตัว Pro เฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการแบบเปลี่ยนถ่านเอานะครับถ้าเป็นตัว Pro Plus ถึงจะมีช่องชาร์จมาให้อันนี้คือผมไม่ได้ชาร์จนานแล้วนะมันก็อยู่ได้นานมากๆนะครับผมอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น ไมค์ wireless นะครับ ไมค์ wireless ผมใช้เป็น Saramonic นะครับ UW11 นะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ ก็เสียงก็จะทุ้มๆหน่อยนะออกแนวทุ้มๆเลยนะครับถ้าเป็นตัว Saramonic UW10 เนี่ยมันจะไม่สามารถชาร์จ ไมค์ wireless ได้เหตุผลที่ผมซื้อตัว UW Mic 11 มาก็เพราะว่ามันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับนี่เห็นพอร์ตชาร์จปะ เนี่ยตรงเนี้ย Type C นะครับสามารถชาร์จได้แบบ Type C ก็คือในตัวเนี้ย Type C ได้แล้วก็ตัว body กล้องเนี่ยสามารถชาร์จแบบ Type C ได้แต่มีแค่ไมค์ shotgun ที่ชาร์จแบบ Micro USB ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะคือผมอะพยายามที่จะเปลี่ยนให้อุปกรณ์ทุกอย่างนะชาร์จได้ด้วยสายสายเดียวนะครับก็ต้องรอดูว่า Rode เขาจะออกไมค์ตัวใหม่ออกมาหรือเปล่านะตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัวใหม่ออกมาที่สามารถชาร์จแบบ Type C ได้ในเรื่องของการจัดแสงนะครับผมอย่างตอนเนี้ยเห็นว่าแสงนี้ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมจัดแสงยังไงนะครับเดี๋ยวหันกล้องไปปั๊บ เนี่ยเห็นอะไรขาวๆป่ะเนี่ยผมใช้แค่ไอ้ตรงเนี้ยในการจัดแสงเว้ยนะครับแล้วก็อีกตรงนึงนะครับก็จะ เป็นหน้าต่างแบบนี้นะเห็นหน้าต่างไหมแค่นี้เองผมจัดแสงแค่นี้นะ แล้วถามว่าเฮ้ยทำไมมันถึงดูแบบดูดีอย่างนี้ใช่ไหมคือผมปรับ ISO Auto นะครับมันก็จะมี noise ขึ้นมาแหละแต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าเราถ่ายในแสงตอนไหนถ้าเกิดว่าเราถ่ายแสงกลางคืนอย่างเงี้ยผมก็จะมี softbox นะครับ2ตัวเดี๋ยวผมขึ้น insert มาให้นะครับอาจจะเป็น softbox 2ตัวนะครับซึ่งอันนี้ผมซื้อใน Lazada 1,000 กว่าบาทเองมั้งนะครับไม่แพงนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับก็อาจจะซื้อเป็นตัว O-ring ก็ได้เป็นแบบเหมือนที่เขาใช้ vlog อะใช้ในการแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะเอากล้องตั้งไว้ตรงกลางแล้วก็เปิดแสงเข้ามานะครับจริงๆใช้แสงธรรมชาติก็ได้เปิดม่านก็ได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็สามารถช่วยได้ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเอาง่ายๆคืออย่าถ่ายอย่าหันหลังให้แสงนะครับอย่างตอนนี้ผมหันหลังให้แสงได้เพราะว่าผมมีไฟข้างบนนะครับแล้วก็มีไฟตัวเนี้ยที่กำลังใช้งานอยู่นะครับก็มันจะช่วยทำให้หน้าเราไม่มืดนะครับแล้วก็บวกกับถ่ายตอนเช้าแสงรอบห้องเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดถ่ายกลางคืนเนี่ยผมก็ต้องใช้ softbox ยิงเข้าหน้านะครับผมมันถึงจะทำให้หน้าเราเนี่ยมันชัดนะครับ วิธีการจัดไฟผมก็จะประมาณนี้แล้วก็โปรแกรมที่ใช้ตัดต่อนะครับก็จะเป็น Vegas Pro นะครับเกรดสีผมจะใช้เป็น DaVinci นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยการทำคลิปลง YouTube อ่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องขั้นตอนเยอะขนาดนี้ก็ได้นะมันอยู่ที่คอนเทนต์ของเราว่าเราอยากทำคอนเทนต์อะไรนะครับ Content is the king อ่ะนะครับก็อาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผม เป็นสาย editor สาย grading แบบนี้แหละครับ colorist อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการที่มันทำให้สีวิดีโอมันดูน่าสนใจอะไรเงี้ยมันน่าจะดีนะครับผมก็จะทำประมาณนี้เวลาผมถ่ายมาผมก็จะถ่ายเป็น C-Log นะครับ C-Log ก็จะเป็นสีจืดๆเลยนะครับก็จะถ่ายเป็น C-Log มาก่อน แล้วก็ค่อยเอาไป grading สีนะครับพอ grading เสร็จก็ค่อยเอาไปตัดต่อนะครับตัดต่อเสร็จก็ค่อยมาทำเป็น artwork เอามาทำภาพปกคลิปอะไรเงี้ยซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมดีนะ จริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้ professional อะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมชอบแบบนี้ผมถนัดแบบนี้ผมก็ทำแบบนี้นะครับแต่ละช่องก็จะมีกิมมิคของแต่ละช่องที่ไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ลองหาสไตล์ตัวเองให้เจอนะครับอย่าไปลอกใครนะครับเอามาเป็น inspiration ของเราได้นะครับแต่ว่าอย่าไป copy ทั้งหมดมาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเราทำไปนานๆเนี่ยเราจะตามใครได้ไม่นานหรอกครับเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำแบบนี้เราจะค้นพบตัวเองนะครับก็ประมาณนี้อุปกรณ์จริงๆไม่จำเป็นที่ต้องมีกล้องราคาแพงๆเป็นแสนก็ได้นะครับเราใช้โทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเราก็สามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะอุปกรณ์ที่ผมใช้งานนะครับผมก็ใครสนใจตรงไหนนะครับจริงๆอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ยผมทำรีวิวไว้ในช่องแล้วนะครับสามารถกลับไปดูได้นะย้อนไปดูได้ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ Rode ไมค์ Saramonic เลนส์นะครับกล้องผมทำรีวิวไว้หมดแล้วนะครับลองไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เนาะนะครับก็เอาไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะมันจะเวลาแจ้งเตือนมันจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมแล้วก็ใครมีคำถามอะไรพี่ครับแบบอยากจะทำวิดีโอแนวนี้แนวนี้ควรจะใช้กล้องประเภทไหนอะไรยังไงใครมีคำถามสงสัยคอมเมนต์ไปใต้วิดีโอได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ